ไปแล้วครับเจ้าเดก้า สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมช่องอ๊อดดั้มซิ่งนะ วันนี้อยู่หน้างานเทดินครับ อ่างเก็บน้ำชลประทานห้วยตลาดเรานะ นี่มาแล้วครับเจ้าล็อกกี้ นี่มาแล้ว โอ้ดัน ดันครับดัน โอ้ เกาะโบนะ นี่แรงจัดแรงจัด นี่ เอาลื่น สุดซอยครับ นี่ ยกเลยครับใจขาดครับ อิซูซุเดก้าโอ้ย270ใจขาดแล้ว เจอจังหวะน่วมนะ ยกเลยครับ ไม่ออก เรียบร้อยครับล็อกกี้เราลืมถ่ายให้ดู นี่ ถ่วงหลังครับเป็นเทคนิค แต่ละคันนี่สุดยอด แต่อย่าลืมเอาลงนะ ไม่เอาลง งานใหญ่เลยครับงานหยาบเลย หลุดไหมมาดูกัน น่วมลงนะ แต่ โอ้ใส่มาเยอะนะดินเปียกนี่หนักครับ เรียบร้อยออกแล้วครับ มาดูพี่ลงต่อเลย อุ้ย เอาจมครับนู่ โอ้เมกา 8E เราจมครับ หลุดไหม ไม่หลุดโอ้หลุดเรียบร้อยครับ ไม่มีอยู่แน่นอนอ่ะ 8E นะ อ้าวพี่ลงมาโอ้วุ่นวายครับไม่รู้จะถ่ายขนาดไหนต้องขออภัยท่านผู้ชมนะ ถ้าถ่ายตัดไปตัดมานะครับบัตรบางทีอยากให้ท่านผู้ชมได้ดูช็อตเด็ดๆแต่ต้องตัดภาพครับ พี่หลง สุดซอยแน่นอนนะ เรียบร้อยครับ เรามาจับตาดูไฟเตอร์คันนี้ครับ ตัวแรงของเรา remap นะ27 remap มาเรียบร้อยครับ remap มาระดับ3ไปเลย ยกระดับความแรงครับ ระดับเป็นขั้น3เลย ล่างสมบูรณ์ครับ นี่เรามาดูการดันถอยให้ดู จะโหดแรงจัดขนาดไหนนะมาดูกัน นี่เสียงท่อนี่แฝดห้า โหดจัดอะ มิตซูบิชิไฟเตอร์ครับ จะไปไฟเซอร์แล้ว อ้าว ตั้งลำมาแล้วครับ นี่ เอาลื่นเอา ลื่นเอา ไหวไหมเอา เข้าหน้างานครับ เข้าหน้างานก็จะอยู่ซะแล้ว เอาเข้าล่องแล้วครับ สับเข้าล่องมาแล้วนะ นี่ รอจัดครับ 85นะ เทหายครับเทหาย นี่หายวับ เดี๋ยวมีช็อตยกล้อหรือเปล่ามาดูกันว่า ขาดหลังคู่หลังตกไปแล้วครับ เทหายเลย จับตาดูครับ เดี๋ยวมีช็อตเด็ด โอ้หล่อจัดเลยท่านี้หล่อเลยก็เทยบอก ไม่ยกครับ นี่เรียบร้อยดี รอนะ จัดทรงหมวกแก๊ปครับ มีหนวดกุ้งรอเลยอ่ะ เสียงท่อกันครับ นี่ เจ้าบูลดูเซอร์หลิวกงรับบทหนักมาหลายวันแล้วครับ หลิวกงกง นี่ ไอ้ลงป่ามาแล้วนะ มาจับตามองครับอยากจะสับให้ดูนี่ สับกระจุยกระจายอ่ะ ส่งมาแล้วครับ วัดไม่ดำจำกันไม่ได้ครับ เขาปีนล่องไปแล้วนู่น อะไรเอา โอ้ กระหึ่มเลยอะ ไปอีกวะอีก โอ้ยยกเลย เอาสับยกหน่อยป้า เอาสับเกียร์ เกียร์หาย ไม่ออกวะออก ไอ้ <laughs> เรียบร้อยครับ ไม่ ไอ้ มาแรงตอนดินหมดแล้ว โอ้ ไม่ เอ้ กินขาดตรบบวนโอ้ล็อกกี้นั้นดินติดวะครับหนู ล็อกกี้นั้นดินติดกระบะครับ นี่แซะกระบะก่อน อันตรายนะยกไปอย่างนี้นะอันตราย ล้มได้ง่ายๆครับ เดี๋ยวถอยชนแม็คโคร ว้าย มาแล้วครับพี่ใหญ่ใจถึง B160CL หลิวคงครับไอ้หนุ่มเมืองจีน เป็นช่วงล่างพิเศษเลยนะนี่ หายครับ นี่ หายวับ ตัวแรงครับ นี่ เครื่องยนต์175แรงม้านะครับปั๊มบูลโดเซอร์ หลิวคงครับ จุดกำเนิดอยู่ที่เมืองจีนนะครับ นี่อ่ะ ขอตัดภาพท่านผู้ชมมาดูมาแล้วครับ โอ้น่วมเหมือนกันนะตรงทางเข้า นี่ เอาลุมนี้เลยครับ โอ้ เสียงยังโหดเลยอ่ะ ใส่มาเยอะนะ เอา โอ้ลาดไปเลยครับแรงจัด ไปแล้ว ว้ายว้าย ไม่มีอยู่ครับ ลาดถนนไปเลยครับ ดินนี่เป็นดินเหนียวนะเวลานวดไปนวดมานี่โอ้โหสุดหนืดเลย อ่ะ มาดูเจ้าเดก้าครับถอยมาแล้ว โอ้น่วมลง โอ้ มาแล้วครับยางไหลบ้างนะ ไอ้ หล่อจัดนะเดก้าคันนี้สดครับ มาดูยกล้อหรือเปล่า แทร็คเตอร์บีบแต่ให้ลาดถนนนะเมื่อกี้ อ่ะไหวเลยครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะ รอติดตามชมคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ